ปีก็ล่าช้าไปบ้างนะครับ แล้วก็ช่วงบ่ายจะเป็นการทดสอบสุขภาพจิตนะครับ ให้น้องๆ ได้เข้าไปสอบ สุขภาพจิตในการทำข้อสอบห้องแอร์ครับที่อาคารเรียนรวมนะครับ ตอนนั้นผู้ปกครองเชิญพักผ่อนได้เลยนะครับ เมื่อบุตรหลานได้เข้ามาแล้วนะครับ โอเค ชุดแรกนะครับตับแรกลุกครับลุก มือขวาล้วงกระเป๋าเลยครับ800 บาท แล้ว5ช่องครับ ชอบพี่คนไหนคนสวยจ่ายเงินเลยครับเอาเข้ามาเลย จ่ายเงินเสร็จแล้วน้องเข้ามาทางด้านนี้นะครับ ทางด้านนี้ไปสแกนต่อนะ ไปแล้วครับไปแถวต่อกันตอนเรียง5เลยครับคน5คนแรกยืนเป็นหลักให้เพื่อนหน่อยฮะ
เขาเข้ากันไปเต็มแล้วมันเพิ่งวิ่งไปมันจะไปอยู่จุดถูกหรือเปล่าเออ
เข้าไปยัง ไปตรงนู้นเหรอ
ครับตามที่คณะกรรมการได้ขอความร่วมมือไปนะครับก็ขอให้เตรียมเงิน
ไม่รู้เขาเรียงตามเลขสอบหรือเปล่า
มาพอดีนะครับ ขออนุญาตเป็นเงินสดนะครับวันนี้ขออนุญาตไม่รับบัตรเครดิตนะครับ
บอกแล้วให้มาเตรียมตัวตั้งแต่เช้าไม่เชื่อ
ไม่รับสแกน QR code นะครับ เนื่องจากจะใช้เวลามากนะครับ เอาน้องที่เหลือมาวิ่งต่อเพื่อนมาเลยครับ ตอนเรียง5ครับ